พี่โดนมดกัดอ่ะเนี่ย
โดนดิพี่ก็โดนเนี่ย
โดนกันทุกคน
เนี่ย
ครับ
นี่
โดนกัดที่หน้าด้วยอ่ะดูหน้าให้
โดนกัดที่นม
เนี่ยนุ่นชินโดนกัดตรงนี้
โอ้โหมดไต่ขึ้นไปสูงมาก
ใช่ตอน
แนะนำตัวให้ผมรู้จักหน่อยดิใครอ่ะ
อันนี้น้องเนียนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่โตน
ครับ
อันนั้นพี่โจ
สวัสดีครับ
เนียช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้เนี่ยทำยูทูบเบอร์ค่ะ แล้วก็เรียนค่ะ
ครับ
ถ่ายแบบ portrait ค่ะ cover dance ด้วยสิ
เต้น
เต้นโชว์เลย โอ้บนรถเลย
อาจารย์เลยไหม
ใส่
ก่อนเลย
ชอบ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 อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ก็
แฟนยัง
โสดค่ะ โสดค่ะ โสดค่ะ
รู้ไหมเนี่ยว่าพี่ชวนมาทำอะไร
พี่ชวนมาเข้าป่า
วันหนึ่งพี่ชวนเข้าป่า
ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่ไม่ร้องไม่
โดน
เอาจริงสามคนที่มีใครที่แบบพอจะเป็นสเปคของเอาจริงๆเลย ชอบแบบไหนเอางี้ดีกว่าเรามีสาม choice หนึ่งเป็นแบบเกาหลีซิกแพคแน่นสองเป็นแบบตีนี่ตีหินนะ หรือจะเป็นแบบพระเอกหมอลำ
เลือกเหรอ ตาชี้
เขาชี้มาจากผม
มึงบ้าเขาชี้มาอย่างนี้มึงไม่เห็น
งง ช่วงนี้ร้องเพลงกันไหมครับแต่เดิมเดิมปั๊บ
มีแต่นักร้องนำไอ้เหี้ย
เรื่องการร้องเพลงนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ บอกเลยว่าพี่เรียนร้องเพลงมาจากครูอ้วน
อ้วนมานีนุช
อ้วนรีเทิร์น โอ้พี่ไปร้องเลยมีแต่โอ้โหพอร้องไปแค่ท่อนเดียวมีแต่คนตะโกนเอาอีกเอาอีก
อ๋อ
เอาอีกคนมาเปลี่ยนดิเฮ้ยครับผม ขอบคุณนะ
แบบแห้งเลย
แห้งเลย
ตาย
แต่รถเขาแบบสุดยอดเลยนะ เครื่องนี่แรงมากเพราะพี่ขับเนี่ยรู้เลย แล้วก็ ใช้ด้านในนี่เขาแบบตกแต่งเป็นสไตล์สปอร์ต
กว้างมาก
กว้างมาก ไปถึงแล้วไปปิกนิกกันดีกว่า
เอางี้ดีกว่าผมว่าครับ รถเราอ่ะเป็นรถครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงครอบครัวพี่คิดถึงเรื่องอะไรบ้าง
คิดถึงครอบครัวคิดถึงการมีลูก
มีลูกได้ก็ต้องมี
มีแม่
เมียมีแม่ก่อนเพราะฉะนั้น
อุ้ยแต่เมียอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีพ่อด้วย
พ่ออ่ะพ่อแม่ลูกสัตว์เลี้ยงเพราะธีมเราคือรถครอบครัว
ครับ
รถใหญ่ขนาดนี้
โอเคงั้นพี่เสียสละ ขอเป็นพ่อ
อ่ะพี่เป็นสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเลือกไม่ได้ผมทำฉลากมาให้แล้ว
มาถามเมียก่อนดิ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์
ไม่อยากเป็นไร
โอ้ยเป็นสัตว์เหรอ
จะไม่อยู่กับใคร
เอางี้ดีกว่าครับตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาสวมบทบาทกันแล้วนะครับใครจะได้เป็นอะไร
ครับ
เนี่ยเปิดคนสุดท้ายขอให้
ครับ
อ่ะ
พี่โจเปิดก่อน
ไม่ติด
พี่โจเปิดก่อน
ไป เป็นไร
ไอ้โจเป็นสัตว์เลี้ยง
โจอะไร
ไอ้โจเป็น
โจเป็นไร
รอดแล้วรอดรอด
สัตว์เลี้ยง อาด น้องเนียเป็น
เป็นลูก
โอ้
โอ้
ย
ย
ต่อไปก็คือเหลือแค่พ่อกับแม่
ครับ
มาครับ5 4 3 2เป็นแม่
แม่เป็นพ่อแต่คือเนื้อเรื่องคือแม่เป็นอัมพาตนะครับ มึงนอนเฉย ตอนนี้ครอบครัวหรรษาของเราพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 4 action เริ่มเรื่องมานะครับคือแม่ของเราเนี่ยท้องอยู่นะฮะขยับตัวไม่ได้
ไม่ได้ท้องนี่แค่ลงพุงค่ะคุณคะ
นอน ขยับอันนี้นี่คือสัตว์เลี้ยงของเราหมาใช่ไหมครับ
โอ้โหมึงอย่าโยนเลย
ไปคาบมาไปคาบมา
โอ้ยกูเหนื่อย
เร็ว ไป
มึงไปไกล
ไป
ไปคาบมา
มึงไปไกลด้วย
ส่วนเรามานี่
บล็อกบล็อก
นี่ น้องเนีย
น้องเนียอะไรล่ะเขาเป็นลูก
ก็เรียกลูกน้องเนียไง
ลูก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 
ลูกเนีย
ลูก
เฮ้ยหมามาแล้วหมามาแล้ว โอ้ไม่เป็นไรไปไปไป
เออ
คุณครับพาหมา
ไป
คุณ สนใจหน่อยฉันเป็นเมีย
เหรอ
คุณ
เอาเมียเอามาดูแม่หน่อยลูก
แม่กินนมหน่อยกินนม
ลูกจ๋ามา
มาดู
มาฟังหน่อยสิแล้วเรามาฟังลูกหน่อยนี้
เออ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อ
เอาหัว
พ่อฟังให้พ่อ
ฟังให้
ไม่เป็นไรพ่อคุณไม่ต้องฟังหรอกอยากเห็นแม่จุ๊บกับพ่อไหม
ฟังให้ ใจกบโอเคอยากเห็นอยากเห็นแม่จุ๊บกับพ่ออยากเห็น
อยากเห็น
ไหนแม่โจ้วะ
อยากเห็น
love scene หน่อย
เห็นปะพ่อแม่เรารักกันออกไปนอกบ้าน
ไอ้บ๊อบบี้ออกไปค่ะคุณขา
อ่ะ อุ้ยมันสกปรกหมดแล้วเนี่ยอาบน้ำให้มันหน่อยดีกว่ามาลูกมาอาบน้ำให้มันหน่อยดีกว่า
โอเคป่ะป่ะ
ไม่ได้ตกลงกันไว้
เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะเนี่ย
เออาบน้ำให้มันหน่อยป่ะ
ส่ง
เอ้ยนิดเดียวก็ได้มั้ง
ลูกให้พ่อเขาเล่นกับหมาไปหนูมาอยู่กับแม่แล้วหนูมาอยู่กับแม่มาฟังเสียงน้อง
แม่ ไป
ไหน
ลูกโดนแย่งชิงเวะ
มานี่มานี่มานี่มา
คุณครับพอก่อน
เดียวก็ได้มั้ง
อาบน้ำ
อ่ะ
ให้หมามันหน่อย
โอ้โห
อาบน้ำให้หมาก่อน
อาบน้ำให้หมาหน่อยอาบน้ำให้หมาหน่อย
ลูก แบบนั้นไม่ได้ค่ะลูก
ที่อย่างเงี้ยมึงยื่นหน้าเข้ามา
ลูกแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวดูแม่ทำให้นะ
เฮ้ยมึงเป็นคนท้องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวที่ แม่ท้องจริงปะเนี่ย ฮะ
ท้องจริง
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวอาบน้ำ
ใหม่นะคะ
แล้วพามาเที่ยวครั้งนี้พามาทำไมอ่ะ
วันนี้พาสามีและก็ลูกปิกนิกกันไอ้เจ้าป๊อปปี้นี่ก็อยู่บ้านไม่มีใครดูแล
โอ้น่าสงสารตามไปไหน มึงคือคนละตัวแล้วเนี่ยมึงตามไปไหนเนี่ย
พี่
ลูกหมดแล้ว
ฉันอิ่ม พอแล้วนะคะ
แม่เป็นไงบ้าง
เนี่ยท้องมันอ่อนเลยเนี่ย
แม่เจ็บนมไหม
เต็มที่เลยลูกเนี่ยก็ใหญ่พอๆกับคนเลยไหนดูจับของแม่แม่จับของ
ไม่ได้แม่พักก่อนอ่ะเดี๋ยวขอลูก
โดนยาย
สอนการบ้านลูกนิดนึง
โอเค
ไอ้แท็กถ้ามึงเล่นอย่างนี้ กูกับไอ้จ้อยจะกลับบ้านแล้วนะกูไม่มีโอกาสได้จับเขาเลย
แม่รอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อสอนการบ้านลูกนิดนึง
ไหนนมหมด
ไหนท่องสุดคูณให้พ่อฟังสิ
ท่องเชื่อพ่อเขาลูกเชื่อพ่อเขา
2 1 2 2 2 4
คุณคะเอารองเท้าตบปากไอ้พ่อพี่สักหน่อยสิคะ
เล่นกับหมาหน่อยให้โอกาสเล่นกับหมาหน่อย
โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร
ลูกเดี๋ยวก่อนลูกจ๋าป๊อปปี้ก้มลงสิมีหมัดอยู่นะลูกมาก้ม
เชื่อไหม
เอามา
มีหมัดอ่ะ
เนี่ยลูกนี่ ลูก
มีหมัดอยู่
โอ้ยเนี่ยหมัดลูก
ลองเนี่ยตีหมัดให้ตายสิลองตีหมัดให้ตาย
ตีหมัดให้ตายทุกคนคะทุกคนคะ
อะไร
อยู่ก็ปวดท้องเลย
ปวดท้องเหรอ ท้องสุดคูณต่อ
โอเค2 1 2
หอมแก้มแม่หน่อยได้ไหมลูกเดี๋ยวจะแม่นะแม่หอมแก้ม นะได้ให้แม่สักฟอดน่ะไอหมาเอาแล้วหมาเอาก่อนกูอีกแล้วคุณค่าหอมหมาหน่อย
โอเคได้สิครับ
หอมหมาหน่อย
อ๋อเห็นหน้าเห็นหน้า
บ๊ายบาย
เรียกนิกกี้มาเรียกบ๊อบบี้มา
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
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 แหมที่อย่างนี้มึงอยากเป็น
เอาละคุณผู้ชมคะดิฉันอยากจะบอกว่าในช่วงวันหยุดที่กำลังใกล้จะถึงอยู่นี้อยากจะให้ครอบครัวมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันแบบนี้หาเวลา ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณพูดได้แบบ
โอ๊ย
โอ๊ยขออภัยค่ะคุณคะแรงไปหน่อย
ก็วันหยุดพักผ่อนนะครับก็ อย่าลืมไปอยู่กับครอบครัวนะครับผมใช้เวลาเนี่ยทุกวินาทีเนี่ยให้มีความสุขมากที่สุดนะครับ
และที่สำคัญนะคะคุณคะถ้าคุณจะไปทั้งครอบครัวแบบนี้มันหลายคน
เออ
รถหรือว่าพาหนะที่คุณจะต้องพาไปอีนี่แหละตอบโจทย์ที่สุดเลยล่ะค่ะ
อะไรเหรอครับข้างหลังเนี่ยฮะ
กับ Isuzu Mu X นั่นเองค่ะคุณ
ขนของได้ก็เยอะมากๆนะครับแล้วก็การตกแต่งด้านในเนี่ยสวยงามมากเลย
พูดกันตรงๆอีฉันขอขายของนะ <laughs> ทุกคนหันหลังแล้วกราบสปอนเซอร์ให้อีฉันสักที กราบนะคะกราบงามๆขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากับ Isuzu นะคะปรบมือค่ะ
น้องเดียพูดเรื่องครอบครัวหน่อย
ได้เลยค่ะ มีเวลาครอบครัวมากๆนะคะ ครอบครัวสำคัญมาก แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองหลังจากทำงานด้วย
ได้
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะงานอีฉันกับครอบครัวของอีฉันขออนุญาตใช้วันว่างให้แบบเต็มที่หน่อยละกันคุณคะปาไปไกลๆให้ไอ้ป๊อปปี้มันไปเก็บหน่อย
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ไป
กูชื่อบ๊อบบี้หรือป๊อปปี้
บ๊อบบี้ไป
ไปเถอะเชื่ออะไรมันก็เป็นหมาอยู่ดีขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมคะฉันกับสามีขออนุญาตกล่อมลูกนอน
ง่ายๆอ่ะนี่น้องเนียนอนนี่นอนนี่นอนแล้วก็แม่มานอนข้างพ่อ
ไม่ค่ะคุณ
โอเคโอเคอ้าวโอ้นอนกอดแม่
ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมใช้วันหยุดให้มีความสุขนะคะคุณค่ะ
<laughs>